สวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทยไรท์จะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังต้นแบบของไทยที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในปีนี้นั่นคือ Thunder Class ไทตัน2026รถถังรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยให้ทัดเทียมระดับโลกรถถังคันนี้ไม่เพียงแค่ทรงพลังแต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำยุคที่สามารถเทียบชั้นกับมหาอำนาจทางการทหารอย่างสหรัฐรัสเซียหรือจีนได้อย่างไม่อายใคร ทันเดอคลาไทตัน2 0 2 6ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายในโครงสร้างตัวถังใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษกับคอมโพสิตทำให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแกร่งมากขึ้นสามารถป้องกันกระสุนจาะกรอระดับสูงรวมถึงระเบิดแรงด้านสูงจากระเบิดแสวงเครื่องหรือทุ่นระเบิดได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนของป้อมปืนได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจนมาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด125มเมตร แบบสมุทบอลร,รุ่นใหม่ล่าสุดที่รองรับกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนจอกกรอฮีท APFSDS และ Mac, แม้กระทั่งกระสุนอัจฉริยะที่สามารถนำวิถีได้นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด7.62ม mm, ิลลิเมตรและปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด12.7ม mm, ิลลิเมตรที่ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลจากภายในรถสิ่งที่น่าทึ่งของไททัน2,026คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้อัตโนมัติภายในเวลาไม่กี่วินาที ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนกล้องตรวจจับความร้อนและเลเซอร์วัดระยะสามารถทำงานร่วมกับระบบ AI วิเคราะห์เป้าหมายและยิงได้ทันทีด้วยความแม่นยำระดับสูงเพิ่มอัตราความอยู่รอดในสนามรบได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS ที่สามารถสกัดกั้นจรวดต่อต้านรถถังหรือขีปนาวุธนำวิถีที่พุ่งเข้าหารถถังได้อย่างแม่นยำ ถือเป็นครั้งแรกที่รถถังไทยติดตั้งเทคโนโลยีระดับนี้ซึ่งเดิมทีมีใช้ในรถถังขั้นสูงของประเทศมหาอำนาจเท่านั้นในส่วนของเครื่องยนต์ทันเดอร์คลาสไทตัน2 0 2 6ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด1,500แรงม้าให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้กว่า70กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศครุขระได้อย่างมั่นใจช่วงล่างแบบไฮดรอลิคที่ปรับระดับอัตโนมัติต,ตามสภาพถนน ทำให้ตัวรถยึดเกาะพื้นดินได้ดีและลดแรงสเถือนที่ส่งถึงลูกเรือภายในรถถังได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยยิ่งขึ้นเบาะนั่งแบบดูดซับแรงกระแทกพร้อมแผงควบคุมที่ออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้นหน้าจอดิจิทันที่แสดงสถานะของระบบต่างๆแบบเรียลไทม์และระบบสื่อสารภายในที่รวดเร็วและสถียร ลูกเรือสมนายได้แก่ผู้บังคับการคนยิงและคนขับสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านระบบเน็ตเวิร์กเซนริกที่เชื่อมโยงกับศูนย์บัญชาการระดับสูงแบบเรียลไทม์สิ่งหนึ่งที่ทำให้ันเดอร์คลาสไททันสอง2ักลายเป็นที่จับตามองคือความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนล่าประเวณและระบบอากาศยานไร้คนขับอื่นๆผ่านระบบควบคุมจากภายในรถโดยใช้ข้อมูลจากโดรนเพื่อวิเคราะห์ภูมิประเทศศัตรูและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นล่วงหน้า เรียกได้ว่าเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีสนามรบยุคใหม่ที่แท้จริงโครงการนี้เป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหมไทยกับบริษัทเอก,กชนด้านป้องกันประเทศภายในประเทศรวมถึงนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนําในไทยที่ร่วมกันพัฒนาแบบจําลองวิจัยวัสดุดและทดลองใช้งานในสนามทดสอบที่จังหวัดลบบุรีและราชบุรีซึ่งผลการทดสอบออกมาเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่ง และทางกองทัพมีแผนที่จะผลิตรถถังรุ่นนี้เข้าประจำการในหน่วยรบหลักภายในปี2026จำนวนชุดแรก40คัน Thunderclass Titan 2026ไม่ได้แค่พัฒนาเพื่อการใช้งานในประเทศเท่านั้นแต่ยังมีแผนการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งให้ความสนใจเทคโนโลยีนี้อย่างมากถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยที่จะกลายเป็นผู้ผลิตและส่งออกรถถังระดับโลกในอนาคต ความสำเร็จของโครงการนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงศักยภาพด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมของไทยแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองและลดการนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณมหาศาลในระยะยาวและยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศผ่านการจ้างงานและการพัฒนานวัตกรรมในประเทศ ทันเดอร์คลาสไททัน2026จึงไม่ใช่แค่รถถังแต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางทหารของไทยในศตวรรษที่21เป็นอีก91ที่แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกทั้งในด้านความคิดสร้างสารรค์เทคโนโลยีและความมุ่งมั่นในการพัฒนาเพื่ออนาคต หากคุณชื่นชอบนวัตกรรมทางทหารของไทยและอยากติดตามความคืบหน้าของรถถัง Thunderclaw Titan ส0 2 6ัน,น2026อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Thai ไดรฟ์ไว้ด้วยนะครับเราจะนําเสนอข้อมูลล่าสุดจากแวดวงรถถังไทยก่อนใครแน่นอนขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับขีดขีด